นักแสวงบุญเมื่อเดินทางรอนแรมด้วยรถยนต์จากเมืองสำคัญ บ้างก็มาจากเมืองพุทธคยา บ้างก็มาจากสาวัตถี และเมื่อเข้าสู่เขตเมืองพาราณสี ชาวอินเดียเรียกขานว่าวาราณสี บรรยากาศรอบตัวจะเปลี่ยนไปผิดหูผิดตา เพราะเมืองพาราณสีแห่งนี้ พลุกพล่านไปด้วยผู้คน ร้านค้ามากมาย เพราะที่นี่เป็นเมืองเก่าแก่ มีอายุยาวนานกว่า สี่พัน ปี ชาวพุทธต่างมุ่งหน้ามาที่ตำบลสารนาถแห่งเมืองพาราณสี เพราะที่นี่คือสถานที่สำคัญ หนึ่งในสี่สังเวชนียสถาน ที่ในยุคพุทธกาลเรียกว่า ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่แสดงปฐมเทศนา ปัจจุบันคือตำบลสารนาถ อำเภอพาราณสี รัฐอุตตรประเทศ ย้อนไปเมื่อพุทธกาล ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เป็นแหล่งชุมนุมของเหล่านักบวชฤาษี ผู้แสวงหาความหลุดพ้น โดยมีหลักความเชื่อและการปฏิบัติที่หลากหลาย ผู้ที่ตั้งมั่น แสวงหาโมกขธรรม การหลุดพ้นจากทุกข์ จากกิเลสทั้งหลาย เดินทางมาฝึกฝนตนเองกันที่นี่ รวมทั้งท่านปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่ง ที่พระบรมศาสดา ต้องเสด็จมาที่แหล่งประชุมชนแห่งนักบวชและผู้รู้ ณสถานที่แห่งนี้
ที่เมืองสารนาถ เป็นสถานที่ ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตัดสินพระทัย ในการที่จะมาประกาศพระศาสนาครั้งแรก หลังจากได้ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ในสัปดาห์ที่ห้าที่พระองค์ประทับอยู่ใต้ต้นอชปาลนิโครธ หลังจากได้ตัดสินพระทัยที่จะเสด็จพุทธดำเนินมาประกาศพระศาสนาที่นี่ ซึ่ง ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ได้เคยทำหน้าที่อุปถากดูแลปฏิบัติ องค์พระมหาบุรุษที่ถ้ำดงคสิริ แต่ครั้นเมื่อ การเวลาผ่านมาได้พบว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เปลี่ยนวิธีปฏิบัติ จากการบำเพ็ญทุกขกิริยาทรมานร่างกายด้วยวิธีการต่างๆมากมาย จึงคิดว่าองค์พระผู้มีพระภาคองค์พระมหาบุรุษเนี่ย ได้คลายจากความเพียรเวียนเป็นคนมากๆด้วยความเข้าใจผิด เกิดความโกรธเกิดความเกลียดจากบุคคลที่เคยรักกันเกิดจากคนที่เคย เคารพกัน กลับกลายเป็นเกลียดกันจากลาโดยไม่บอกลา แต่องค์พระมหาบุรุษ ทรง พบว่าการบำเพ็ญทุกขกิริยาเนี่ย เป็นการทรมานร่างกายสูญเปล่า พระองค์ทรงตั้งความประสงค์ จะให้ได้บรรลุ เป็นพระสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในภพนี้ชาตินี้ เพราะการที่จะมาบำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่คงเป็นการสูญเปล่า และคงตายเปล่า จึงได้เปลี่ยนวิธีไป บำเพ็ญ บำเพ็ญทางสายกลางที่เรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทา แต่ความเข้าใจผิด ของบรรดาปัญจวัคคีย์ จึงได้อำลาหนีจากพระพุทธเจ้าเดินจากทางจากตำบลอุรุเวลเสนานิคม มาที่ เมืองสารนาถซึ่งในครั้งอดีตครั้งโน้น เป็นป่า เป็นป่าที่เป็นรมณียสถาน เป็นที่อาศัยของบรรดาหมู่เนื้อ พวกสัตว์ทั้งหลายอยู่อุดมสมบูรณ์มาก บรรดาหมู่ฤาษีชีไพรผู้ได้ สละออกจากบ้านเรือนก็พากันพากันมาบำเพ็ญพรต ถือปฏิบัติธรรมอยู่ที่นี่ เพราะฉะนั้นสถานที่แห่งนี้จึงมีชื่อเรียกว่าป่าอิสิปตนมฤคทายวัน
ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ชื่อนี้มีความหมาย เป็นไปตามชื่อ คืออิสิปตนะ แปลว่าสถานที่เป็นที่ตกของฤาษี อิสิ แปลว่าฤาษี ปัตนะ แปลว่าเป็นที่ตก อิสิปตนะหมายถึงเป็นที่ตกของฤาษี มฤคทายวันแยกเป็นสามคำ มฤคะ แปลว่าเนื้อ ทายะ แปลว่าให้ วนะ แปลว่าป่า มฤคทายวันหมายถึง ป่าเป็นที่ให้เนื้อ เนื้อในที่นี้หมายถึงเนื้อกวาง
พาราณสีเนี่ย เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้ามาแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเป็นพระสูตรแรกใช่ไหมเรียกว่าอิสิปตนะ อิสิปตนะเนี่ยก็แปลว่าเป็นที่ลึกขึ้นลงของฤาษี ฤาษีในที่นั้นเป็นชื่อของพระปัจเจกพุทธเจ้า ในยุคก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้จะมีพระปัจเจกพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยบำเพ็ญบารมีเพื่อเป็นพุทธะอย่างหนึ่งที่ไม่ต้องฟังจากคนอื่นเหมือนกัน เมื่อบำเพ็ญบารมีแล้วสามารถตรัสรู้ได้ด้วยตนเองแต่ปัจเจกพุทธะเนี่ยไม่สามารถจะสอนคนอื่นให้ตรัสรู้ตามได้ ด้วยการที่ตนเองเนี่ยบำเพ็ญบารมีไม่เพียงพอ บำเพ็ญบารมีเพื่อตนเองเท่านั้นเองอนุเคราะห์คนอื่นได้ก็คือให้คนอื่นได้เจริญกุศลได้ให้ทานรักษาศีลเจริญกุศลกรรมบทนี้ได้ ไปสุคติได้ตั้งอัธยาศัยนี้ได้แต่ไม่สามารถจะสอนให้บุคคลตรัสรู้ตามได้เป็นต้นก็คือเรื่องบัญญัติทั้งหลายอย่างนี้ไม่ไม่ไม่ฉลาดในบัญญัติถึงขนาดเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ฤาษีทั้งหลายก็มาขึ้นลงในที่ตรงเนี้ย ขึ้นลงขึ้นลงในตรงนี้ขึ้นลงในนี้ก็ท่านเหาะ เหาะลงมาแล้วก็เหาะขึ้นไป มาลงอุโบสถ กันหน้าที่ตรงนี้ที่ตรงนี้เราเรียกว่าป่าอิสิปตนะ เป็นที่ขึ้นลงของฤาษี ฤาษีก็คือสัพพัญญูฤาษีก็คือว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า มฤคะนี่เป็นชื่อของเนื้อ วันนะเป็นเนื้อป่า ก็คือเป็นที่ให้อภัยแก่เนื้อ ฉะนั้นที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันเนี่ยเมืองวาราณสีพระเจ้ามาแสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตร เป็นพระสูตรสูตรแรกอันนี้สำคัญมากเลยที่พระเจ้ามาหมุนธรรมจักรให้เป็นไปตรงนี้
เมื่อพระพุทธศาสนาเริ่มแผ่ขยาย จึงได้มีผู้ให้การอุปถัมภ์พระสงฆ์ณป่าอิสิปตนมฤคทายวันเรื่อยมา อาทิ สุปปิยะ สุปปิยา สองสามีภรรยา ตระกูลของนันทิยมานพและอุบาสกธรรมทินนา ด้วยการสร้างเสนาสนะถวาย คิลานเภสัช ปรนนิบัติพระภิกษุสงฆ์หลังพุทธปรินิพพาน จึงเป็นมหาสังฆาราม สถานที่พำนักอาศัยของหมู่พระอริยสาวก ผู้มั่นคงดำรงการศึกษาและสัมมาปฏิบัติเรื่อยมา จวบจนพุทธศักราช สองร้อยสามสิบสี่ พระเจ้าอโศกมหาราช เสด็จธรรมยาตรา ซึ่งมีพระโมคคัลลีบุตรติสสเถระนำเสด็จ พร้อมหมู่สงฆ์ องค์เสนาอมาตย์ ราชบริพาร มาสักการะสถานที่แสดงปฐมเทศนา ธรรมจักรกับปวัตนสูตร ของพระพุทธศากยมุนี ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน และได้สร้างพุทธอนุสรณ์ดังนี้ หนึ่ง ธรรมเมฆสถูป สถานที่แสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกับปวัตนสูตร สูง สามสิบสาม เมตร สอง ธรรมราชิกาสถูป สถานที่แสดงอนัตตลักขณสูตร ปัจจุบันเหลือฐานสูงประมาณ หนึ่ง เมตร สาม ยสเจดีย์ สถานที่แสดงธรรมโปรดยสเศรษฐีและบิดา สี่ เจ้าคันธีสถูป สถานที่พบกับปัญจวัคคีย์ก่อนแสดงธรรม ห้า เสาพระเจ้าอโศก สูงราว สิบห้าจุดสอง เมตร ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด มิสเตอร์เออร์ตาน เจ้าหน้าที่กรมโบราณคดีอินเดีย ได้ขุดค้นพบหลักฐานสำคัญ คือเสาหินพระเจ้าอโศกมหาราช ยอดเสามีสิงห์สี่ตัว และธรรมจักร อันเป็นตราประจำแผ่นดินอินเดีย ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์สารนาถ นอกจากนั้นในเวลาต่อมา พระพุทธศาสนาได้รุ่งเรืองเป็นที่ยอมรับในพาราณสี ได้มีผู้ที่ศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระบรมศาสดา ได้สร้างโบราณสถานอีกมากมายไว้ภายใน บริเวณป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เช่น มูลคันธกุฎี สถานที่ประทับจำพรรษาแรกของพระพุทธองค์
และที่เมืองวาราณสีสิ่งที่จะพูดอีกตอนหนึ่งก็คือว่า มีมูลคันธกุฎีของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นที่วาราณสีเนี่ยควรจะเรียกคำว่ามูลคันธกุฎีเพราะเป็นกุฏิหลังแรก ของพระพุทธเจ้าที่อื่นต้องเรียกคำว่าคันธกุฎีเฉยๆหรือเรียกคำว่ามหาคันธกุฎีได้ ถ้ามูลคันธกุฎีก็คือที่ตรงเนี้ยที่วาราณสี ถามว่าใครเป็นคนถวาย นันทมานพ นันทมานพเนี่ยมีภรรยาชื่อนางเรวดี นางเรวดีเป็นคนมิจฉาทิฏฐิ ตำหนิสามีตลอดเวลาให้ทานคอยขัดขวางอยู่ตลอดเวลาเนี่ยแต่นันทมานพนี่ก็ทำบุญตลอด ต่อมาถวายนี่แหละสร้างกุฏิถวายพระพุทธเจ้าเป็นต้นเหล่านี้แหละแล้วต่อมาท่านไปเกิดในสวรรค์เรียบร้อยแล้วตอนนี้ส่วนนางเรวดีที่เป็นคนขัดขวางในการให้ทานก็ตกนรกแล้วตอนนี้ตกนรก <laughs> ตกนรกฉะนั้นเมืองวาราณสีดังได้กล่าวไว้แล้วว่าเป็นเมืองเก่าแก่มาก จะมีที่ธรรมราชิกะ สถูปที่ติดกับ ที่ติดกับพระคันธกุฎีมูลคันธกุฎีของพระพุทธเจ้า ถ้าเดินไปอีกหน่อยก็เป็นยสสถูปเป็นที่ยสะได้บรรลุแล้วไปอีกหน่อยก็เป็นธรรมเมกสถูปใช่ไหมทีนี้ประเด็นมันอยู่ว่าถ้าเป็นตาม ประวัติ ของคนอินเดียก็ดีของพม่าก็ดีของลังกาก็ดีเนี่ยที่แสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตรก็คือธรรมราชิกสถูปที่ติดกับพระคันธกุฎีของพระพุทธเจ้ามูลคันธกุฎี ที่ตรงนั้นเป็นแสดงธรรมจักรกับวัฒนสูตร ส่วนที่สูงๆที่ยังไม่ถูกทำลายไอ้ธรรมิกสถูปเนี่ยตรงเนี้ยเขาบอกเป็นที่แสดงอนัตตลกนสูตร แต่ถ้าคนไทยเรานะถ้าประเทศไทยเราบอกว่าที่สูงๆตรงนั้นที่ธรรมิกสถูปที่ตรงนั้นแสดงธรรมจักรกับวัฒนสูตรธรรมราชิกะนี่แสดงอนัตตลกนสูตรมันกลับกันอย่างเงี้ยนะ สถูปเหล่านั้นเป็นสถูปที่สร้าง เป็นที่เป็นอนุสรณ์บ่งบอก เพื่อบูชาบุคคลที่เห็นธรรมครั้งแรก นั้นบูชาพระท่านอัญญาโกณฑัญญะเป็นต้นแม้พรหมก็เห็นธรรมครั้งแรกแม้เทวดาก็เห็นธรรมครั้งแรกนี้เป็นต้นที่เห็นธรรมพร้อมกัน นั้นเป็นการสร้างสถานที่ตรงนั้นน่ะเป็นอนุสรณ์สถานให้รู้ว่าสถานที่ตรงนี้บริเวณนี้ พระเจ้าแสดงธรรมจักรกับปวัตนสูตรแล้วก็บูชาบุคคลที่ได้บรรลุธรรมทั้งหมดเลย
พระพุทธศาสนาเจริญรุ่งเรืองในแคว้นกาสีเมืองพาราณสีได้ระยะเวลาหนึ่ง จนถึงพุทธศักราช หนึ่งพันห้าร้ ร้อยหกสิบ มามุดกาสนี เสนาบดีอิสลาม นำทัพรุกรานสารนาถ โดยกรีธาทัพจากเมืองกาชนี อัฟกานิสถาน เข้าโจมตีอินเดีย จนถึงพาราณสีและสารนาถ ทำลายศาสนสถานทั้งของพราหมณ์พุทธเชนย่อยยับ และต่อมาในปีพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบหก มหาสังฆารามที่สารนาถถูกทำลายอีกครั้งจากกองทัพอิสลาม นำโดยอัลตุตสมิธ กษัตริย์ราชวงศ์ทาส จากนั้นถูกทิ้งร้างจนถึงปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด อักบามหาราช อิสลามราชวงศ์โมกุล มาเยือนสารนาถ อนุญาตให้มีการบูรณะพอสมควร และต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเจ็ด เครือจักรภพอังกฤษเข้ายึดครองอินเดีย ยึดอำนาจการบริหารเบ็ดเสร็จ แต่งตั้งผู้สำเร็จราชการปกครองพาราณสีแทน ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก จากคัตสิงห์ อำมาตย์ของพระเจ้าเจตสิงห์ ได้รื้อองค์ธรรมราชิกสถูปลง เพราะประสงค์เพียงจะเอาอิฐหินไปก่อสร้างสถานที่ต่างๆในเมืองพาราณสี การรื้อถอนครั้งนั้นนับเป็นการทำลายโบราณสถานและสังฆารามไปเกือบทั้งหมด และที่สำคัญจากคัตสิงห์ได้พบพระอบบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ประดิษฐานไว้ในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราช และมีการนำเอาพระบรมสารีริกธาตุที่ค้นพบไปลอยที่แม่น้ำคงคาด้วย บางก็ว่าเป็นไปตามความเชื่อของฮินดู ดังนั้นเราจึงได้เห็นผู้แสวงบุญจำนวนมาก เดินทางมาสักการะพระพุทธองค์ที่แม่น้ำคงคา ได้ตั้งจิตอธิษฐาน ขอถึงพระธรรม และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ โดยถวายกระทงดอกไม้เป็นพุทธบูชา การบูรณะป่าอิสิปตนมฤคทายวัน เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบห้า เซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม นักโบราณคดีชาวอังกฤษ ได้ขุดค้นรอบองค์ธรรมเมฆสถูป พบแผ่นศิลาจารึกเป็นภาษาบาลีว่า เยธัมมาเหตุปปภวา เตสังเหตุง ตถาคโต เขียนด้วยอักษรพรามี ปัจจุบันนำไปเก็บรักษาไว้ณพิพิธภัณฑ์เมืองโกลกาตา และเซอร์อเล็กซานเดอร์ คันนิงแฮม ยังได้ช่วยยับยั้งการรื้อถอนพุทธสถานในบริเวณนี้ ตามความประสงค์ของผู้ที่นับถือศาสนาเชน เพื่อนำไปสร้างอนุสรณ์สถาน แด่ท่านศาสดามหาวีระ การคัดค้านใช้เวลาอยู่ระยะหนึ่ง เพื่อขุดค้นหาวัตถุโบราณ ที่บ่งบอกว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นสังฆารามของชาวพุทธมาก่อน โดยพบพระพุทธรูปประติมาขนาดต่างๆ รูปแกะสลักพระโพธิสัตว์มากมายกว่า ห้าพัน องค์ ถูกฝังจมดิน ศาสนิกชนชาวเชนจึงยอมจำนนด้วยหลักฐานที่ปรากฏ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า รัฐบาลอินเดียทำการบูรณะสารนาถขนาดใหญ่ เพื่อเตรียมการเฉลิมฉลองพุทธชยันตี